สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ ช่องนี้เรามีสูตรหวยมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบคิดชอบคำนวณก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เรามาฝึกสมองกันมาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้สูตรนี้เป็น สูตรหลัก10บนนะครับ ทั้งหมดเข้ามาแล้ว6งวดทั้งหมด7งวดจะมีผิดงวดหนึ่งนะครับเข้ามา6งวด เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสถิติย้อนหลัง จากงวดวันที่1พฤศจิกายนลงมานะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็ มีอยู่3ตำแหน่งนะครับ ใช้หลักแสนรางวัลที่1บวกหลักร้อย แล้วก็มาบวกหลัก10เลข ท้ายครั้งที่1อย่างงวดนี้นะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข1 1มาบวก8เป็น9 9บวก0ก็ได้9 9นับเพิ่มไปเป็น10 10นับเพิ่มไปเป็น11ก็คือ0กับ1เอาตัวท้ายนะครับ ได้901หลัก10บน จะมีมาหรือไม่ งวดถัดมา16พฤศจิกาออก989903ข้างล่างออก16ปรากฏว่าเลข9กับเลข0ครับมา ผมโทษทีครับเลข0ครับเอาเฉพาะหลัก10นะครับ เรามาดูต่องวดต่อมาครับ หลักแสนคือเลข9หลักร้อยคือเลข9 9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22ได้เลข2 2นับเพิ่มไปเป็น3 3นับเพิ่มไปเป็น4ได้2 3 4จะมีมาไหมหลัก10บน1ธันวาออก021840ข้างล่างออก67หลัก10บนคือเลข4งวดต่อมาครับ หลักแสนคือเลข0หลักร้อยคือเลข8 0บวก8ได้8มาบวก8หลัก10เลขท้ายครั้งที่1คือเลข8นะครับ เป็น16ได้เลข6 6นับเพิ่มไปเป็น7 7นับเพิ่มไปเป็น8ใน6 7 8จะมีมาหรือไม่หลัก10บนของงวดถัดมา16ธันวาออก3 5 6 5 6 4ข้างล่างออก6 2ปรากฏว่าเลข6เข้ามาหลัก10บน งวดต่อมาครับ3บวก5เป็น8 8บวก6เป็น14ได้เลข4 4นับเพิ่มไปเป็น5 5นับเพิ่มไปเป็น6ได้4 5 6ตัวไหนจะมาหลัก10บน30ธันวาออก7 3 5 8 6 7ข้างล่างออก02ปรากฏว่าเลข6เข้ามาหลัก10งวดต่อมาเลยครับ หลักแสนคือเลข7 7บวก8เป็น15 15บวก0ได้เลข5 5นับเพิ่มไปเป็น6 6นับเพิ่มไปเป็น7ใน5 6 7จะมีมาไหมหลัก10บน17มกราที่ผ่านมานะครับออก197079ข้างล่างออก65ปรากฏว่าเลข7ครับมา17มกราที่ผ่านมานะครับหลักแสนรางวัลที่1คือเลข1บวกหลักร้อยเลขรางวัลที่1คือเลข0 1บวก0ได้1 1มาบวก หลัก10เลขท้ายครั้งที่1คือเลข6 1บวก6ได้7 7นับเพิ่มไปเป็น8 8นับเพิ่มไปเป็น9ได้7 8 9นะครับจะมีมาหรือไม่หลัก10บนของงวดวันที่1กุมภาพันธ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนผลจะออกจะผิดจะถูกยังไงไม่มีใครตอบได้นะครับ เป็นหลักสถิติย้อนหลังนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ